เชียงใหม่ไนท์ซาฟารีจัดทบทวนและปรับปรุงแผน มาตรการสัตว์หลุดเสมือนจริงประจำปี 2567 เมื่อวันที่ 21 กันยายน 2567 สำนักงานพัฒนาพิงคนคร องค์การมหาชน โดยสำนักงานเชียงใหม่ไนท์ซาฟารีจัดทบทวนและปรับปรุงแผนมาตรการสัตว์หลุดซ้อมเสมือนจริงประจำปี 2567 โดยมีนายสัตวแพทย์ชาตรี คูหเทพารักษ์ผู้อำนวยการฝ่ายบริหารจัดการสัตว์ นายสัตวแพทย์รักศิริ น้อมศิริหัวหน้ากลุ่มงานสัตวแพทย์ อนุรักษ์และวิจัย นายสัตวแพทย์สาครเดชขจร หัวหน้างาน สัตวแพทย์และเจ้าหน้าที่เข้าร่วมในครั้งนี้ด้วย การซ้อม เสมือนจริงในครั้งนี้ ซ้อมเพื่อให้เกิดความปลอดภัยต่อชีวิตและทรัพย์สินของผู้มาใช้บริการ รวมทั้งยังได้เป็นการทบทวน แผนการรับมือของเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง กรณีสัตว์ดุร้าย หลุด และการบูรณาการ แผนร่วมกันกับผู้ปฏิบัติงานในกลุ่มงานอื่นๆอีกด้วย
มาถ่ายตรงนี้ครับว่าตอนหนูโดนยิง
ศูนย์ข่าว 24 northern news เชียงใหม่ รายงาน